ดวงชะตาวันที่ 12 ตุลาคม 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ดาวประจำวันเกิด ดาวอังคาร สัญลักษณ์แห่งการกระทำ ความกล้าหาญ และการต่อสู้ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่มีความเสี่ยงสูง และอาจเกิดความผันผวนได้ง่ายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร พลังขับเคลื่อนตามธรรมชาติของท่าน ที่มุ่งมั่น กล้าได้กล้าเสีย และพร้อมที่จะลงมือทำ จะปะทะเข้ากับพลังงานของวันโลกาวินาศที่บีบรัด และเต็มไปด้วยกฎเกณฑ์อย่างรุนแรง การกระทำที่ขาดการไตร่ตรอง หรือทำตามแรงกระตุ้นชั่ววูบ อาจนำไปสู่การทะเลาะวิวาทที่รุนแรงและยืดเยื้อ หรืออุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันได้ หัวใจสำคัญของวันนี้คือ การควบคุมตนเองอย่างมีสติ การงาน ต้องหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า หรือการโต้เถียงกับเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชาอย่างถึงที่สุด อย่าพยายามใช้กำลังผลักดันโครงการให้เดินหน้า หรือแสดงพฤติกรรมแข่งขันชิงดีชิงเด่น เพราะจะนำไปสู่ความขัดแย้งที่บานปลาย ควรเปลี่ยนพลังงานที่ล้นเหลือของท่าน ไปใช้กับงานที่ต้องลงแรง แต่สามารถทำได้โดยลำพัง เช่น การจัดเก็บสต็อกสินค้า การย้ายของ หรือการทำงานภาคสนาม วันนี้คือวันที่ต้องยอมถอยหนึ่งก้าวเพื่อที่จะก้าวไปได้ไกลกว่าเดิมในอนาคต การเงิน มีความเสี่ยงที่จะใช้จ่ายเงินอย่างหุนหันพลันแล่น ไปกับอุปกรณ์เครื่องมือ เครื่องยนต์กลไก หรือยานพาหนะ ควรเลื่อนการตัดสินใจซื้อของชิ้นใหญ่ออกไปก่อน หลีกเลี่ยงการเจรจาต่อรองทางการเงิน ที่อาจนำไปสู่การโต้เถียง การทวงหนี้ในวันนี้อาจไม่ประสบความสำเร็จ และอาจทำให้เสียความสัมพันธ์ได้ ความรัก คนโสด เป็นวันที่อารมณ์รักใคร่และความโกรธเกรี้ยวอยู่ใกล้กันเพียงนิดเดียว ควรหลีกเลี่ยงการพูดคุยในหัวข้อที่เปราะบาง หรือเป็นประเด็นถกเถียง เช่น การเมือง หรือศาสนา ในการออกเดท การแสดงออกที่ตรงไปตรงมาเกินไป อาจถูกมองว่าเป็นการก้าวร้าวได้ คนมีคู่ มีความเสี่ยงสูงมากที่จะเกิดการทะเลาะวิวาทครั้งใหญ่ ต้องตระหนักรู้ถึงอารมณ์โกรธของตนเองอยู่เสมอ หากเริ่มรู้สึกว่าอารมณ์กำลังเดือดพล่าน ให้รีบพาตัวเองออกจากสถานการณ์นั้นทันที ไปเดินเล่นสงบสติอารมณ์ หรือออกกำลังกายเพื่อระบายพลังงาน อย่าระบายพลังงานนั้นผ่านคำพูด ที่ท่านจะต้องเสียใจในภายหลัง สุขภาพ มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดอุบัติเหตุ ของมีคมบาด หรือแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก อันเนื่องมาจากความรีบร้อนหรือความโกรธ ต้องมีสติให้มากขณะใช้เครื่องมือช่าง ขับรถ หรือทำอาหาร อาการปวดศีรษะและความดันโลหิตสูงจากความเครียด ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวัง การออกกำลังกายเป็นวิธีระบายพลังงานที่ดี แต่ควรหลีกเลี่ยงกีฬาที่ต้องมีการแข่งขันปะทะ ซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งได้ง่าย อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคสำคัญที่สุดคือ แรงกระตุ้นที่ควบคุมไม่ได้ สัญชาตญาณของท่านจะบอกให้ท่านพุ่งชน ต่อสู้ และลงมือทำ ในขณะที่พลังจักรวาลกำลังเรียกร้องให้ท่าน หยุดนิ่ง ไตร่ตรอง และถอยออกมา ความขัดแย้งภายในนี้อาจระเบิดออกมาสู่ภายนอกได้ หากไม่ได้รับการจัดการอย่างถูกวิธี คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การระบายออกทางกายภาพ จัดตารางเวลาสำหรับการออกกำลังกายอย่างหนักหน่วง แต่ทำได้โดยลำพัง เช่น การวิ่ง การยกน้ำหนัก หรือการชกกระสอบทราย เพื่อเผาผลาญพลังงานของดาวอังคารที่มากล้นออกไปอย่างปลอดภัย การควบคุมคำพูด ฝึกใช้กฎ 10 วินาที ก่อนที่จะพูดอะไรออกมาในสถานการณ์ที่ตึงเครียด หายใจเข้าลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า สิ่งที่จะพูดนี้จำเป็นหรือไม่ สุภาพหรือไม่ และมีประโยชน์หรือไม่ การถอยอย่างมีกลยุทธ์ ตระหนักรู้ว่าการหลีกเลี่ยงการต่อสู้ในวันนี้ เป็นเครื่องหมายของความแข็งแกร่งและสติปัญญา ไม่ใช่ความอ่อนแอ การเงียบและการถอย คืออาวุธที่ดีที่สุดของท่านในวันนี้